สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMooReview นะครับผมคลิปนี้นะครับผมจะ มาใส่เจ้ากันดีดนะครับของ ตัวเจ้า Forza สามห้าศูนย์นะครับผมก็ ตัวเดิมมันอาจจะสั้น ที่มากับรถมันอาจจะสั้นขึ้นไปนิดนึงมันอาจจะดีดเข้าไปข้างในได้นะครับผมนะ ตัวนี้นะครับอาจจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับในการกันดีดนะครับในร้านที่สั่งนะครับแถมตัวนี้มาให้นะครับตัวที่ไปใส่กับ สวมเข้ากับก้านเบรกทั้งสองฝั่งนะครับผมนะใครดูคลิปนี้แล้วนะครับสนใจสั่งซื้อเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็ ไปกดสั่งซื้อกันได้นะครับช่วงที่ผมสั่งนะครับมันมันแถมตัวนี้ให้ด้วยนะครับทางร้านแถมตัวนี้ให้ด้วยนะครับไม่รู้ว่าตอนท่านผู้ชมสั่งแถมหรือเปล่านะครับอาจจะแถมนะครับก็เข้าไปดูในลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ได้นะครับผมนะโอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใส่กันเลยนะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ครับก็อันนี้ของเดิมมันนะครับผมนะ เราก็ทำการปลดออกได้เลยนะครับ ปลดง่ายๆแค่ดึงออกนะครับ อ่ะดึงออกแบบนี้นะครับ นี่รถเราก็จะโล่งนะครับตรงนี้นะครับ เราก็แค่ทำการเอาตัวใหม่ไปใส่เลยนะครับ อ่ะผมอาจจะ ใส่ ผมอาจจะใส่ไม่ค่อยถนัดนะครับทุกคนเพราะว่าติดกล้อง ก็สวมตามตุ่มไปทีละตุ่มละตุ่ม มันก็จะพอดี นี่ครับทุกคนใส่ง่ายไหมครับเสร็จสิ้นแล้วนะกระบวนความ ครบถ้วนกระบวนความสันดอก <laughs> นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน นะครับก็จะ ป้องกันทั้งคอยอ่า มันจะกระเด็นเข้าตรงนี้นะครับเวลาเราขับเนี่ย มันก็จะเปื้อนไปหมดเลยเต็มไปหมดนะครับชุดสีเนี่ย ตรงนี้ทั้งบังคงบังโคลนนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้ใส่กันโคลนตรงนี้นะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะ ป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะอาจจะไม่มากนะครับ ก็ลองเปรียบเทียบกับของเดิมดูนะครับ ก็จะเท่าๆกันนะครับก็อาจจะ ยื่นลงมากว่าของเดิมนิดนึง นะครับอาจจะช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับที่มันจะกระเด็นเข้าไปข้างในเนาะ โอเคก็ประมาณนี้ครับทุกคนก็ท่านใดสนใจนะครับสั่งซื้อก็กดลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะไว้ให้ได้เลยนะครับ ก็ เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นกันดีดนะครับที่สวยงามหนากว่าของเดิมเยอะเลยนะครับของเดิมมันบางๆนะครับผมนะแล้วก็ใส่ตัวนี้ก็เป็นมีลวดลายนะครับใส่แล้วสวยงามนะครับคือผมทำรถคุมโทนนะครับมันจะมีสีดำสีน้ำเงินสีแดงอะไรต่างๆนะครับทุกคนก็ลองไปกดดูนะครับผมทำคุมโทนรถนะครับขนาดโช้คผมยังใส่สีดำนะผมแล้วก็แผ่นนี้ก็จะใส่สีดำ คุมโทนคุมโทนเขาเรียกว่าคุมโทนนะครับ ทำทรงเดิมๆแต่ว่าของไม่เดิม <laughs> โอเคก็ประมาณนี้ทุกคนใครสนใจสั่งซื้อนะก็ไปกดลิงก์ใต้คลิปผมได้นะผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ วิธีการใส่ก็ใส่ไม่ยากใส่แบบนี้แหละนะครับ ผมติดกล้องเฉยๆนะผมผมเขาเรียกว่าอะไรมันมันทุลุง พลุงพลังกล้องก็อยู่ข้างหน้าผมมันก็ใส่ลำบากหน่อยนะครับถ้าไม่มีกล้องก็อาจจะใส่ง่ายกว่านี้นะครับทุกคนโอเค สำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนนะผมพบกันใหม่คลิปหน้ากับช่อง MrMooReview นะครับว่าจะเป็นรีวิวอะไรนะครับก็รีวิวทุกอย่างเกี่ยวกับการใช้งานของใช้งานของเราเนาะก็ทุกคนก็ไปกดสั่งซื้อได้นะครับผมนะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะสำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะ สวัสดีครับ